สวัสดีค่ะ เรียนดนตรีและนาฏศิลป์กับคุณ KruCherry วันนี้เป็นรายวิชาดนตรีของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เราจะมาเรียนกันในเรื่องโน้ตดนตรีไทยและโน้ตดนตรีสากล เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ
พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.5 ศิลปะ สาระดนตรี
โน้ตดนตรีไทยและโน้ตดนตรีสากล ตัวโน้ตเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการกำกับระดับเสียงสูงต่ำ และเป็นตัวกำกับความช้าเร็วของจังหวะในบทเพลง โน้ตดนตรีไทย โน้ตดนตรีไทยมีทั้งหมด 7 ระดับเสียง ใช้ตัวอักษรย่อเขียนแทนตัวโน้ตดังนี้ โด เขียนแทนด้วยอักษร ดอเด็ก เร เขียนแทนด้วยอักษรรอเรือ มี เขียนแทนด้วยอักษรมอม้า ฟา เขียนแทนด้วยอักษรฟอฟัน ซอน เขียนแทนด้วยอักษรซอโซ่ ลา เขียนแทนด้วยตัวอักษรลอลิง ที เขียนแทนด้วยตัวอักษรทอทหาร ตัวโน้ตดนตรีไทยจะมีระดับเสียงห่างกันหนึ่งเสียง ไม่มีครึ่งเสียง แต่ในกรณีที่โน้ตตัวนั้นมีเสียงระดับต่ำหรือสูงกว่าโน้ตระดับกลาง จะใช้สัญลักษณ์จุด ซึ่งหากเขียนไว้ด้านบนตัวโน้ตจะมีระดับเสียงสูง หรือใช้สัญลักษณ์จุดสีดำไว้ด้านล่าง ตัวโน้ตจะมีระดับเสียงต่ำนะครับ โน้ตดนตรีสากล โน้ตดนตรีสากลประกอบด้วย โน้ตตัวกลม โน้ตตัวขาว โน้ตตัวดำ โน้ตตัวเขบ็ต ซึ่งมีจังหวะแตกต่างกันดังนี้นะครับ โน้ตตัวกลมเท่ากับ 4 จังหวะ ในอัตราจังหวะ 4 4 โน้ตตัวขาวเท่ากับ 2 จังหวะ ในอัตราจังหวะ 4 4 โน้ตตัวดำเท่ากับ 1 จังหวะ ในอัตราจังหวะ 4 4 โน้ตตัวเขบ็ตเท่ากับครึ่งจังหวะ ในอัตราจังหวะ 4 4
เรามาฟังตัวอย่างเพลงข้ามถนน เนื้อร้องคุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลง ทำนองไทยเดิมแสนลาว มาฟังกันเลยค่ะ
มองแซะมองแซะแซะมองตะลุตุมมอง อย่าเมื่อมองต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน หากยวดยานหลายก็ต้องอดใจทน อย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกคนจงระวังเอ่ย มองแซะมองแซะแซะมองตะลุตุมมอง มองแซ มองซ้ายซ้ายมองตะลุงตุงมอง อย่า มองต้องดู ข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามทางตรง หากยวดยานหลายก็ต้องอดใจทน อย่าตัดหน้า รถยนต์ทุกคนจงระวังเอ่ย มองซ้ายมองซ้ายซ้ายมองตะลุงตุงมอง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วันนี้ได้ความรู้เยอะแยะเลย และอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูได้มอบหมายไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ